โอเคครับผมก็วันนี้ผมจะมาเล่นฟอร์แลนติโน
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที
skin ใหม่มาดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วเจอกับลอเลี้ยวไง
The
ลอเลี้ยวเหรอเดี๋ยวเจอ
everything one
เม็ดเงี้ยว
such as the proud sun, freedom,
อ๋อเสียงไม่ได้ยินเลย
and
เฮ้ยแล้วค้างอะไรแล้ว ลามแบบโนอีโก้อะไรอะไรลอเลี้ยว เอาบ้างลอเลี้ยวเอ้ยพุ่งมาดิ พุ่งมานั่นไงกูว่ามันพุ่งมาละลำแบบโนอีโก้ไป และพุ่งอย่างนี้โอ้โห เกือบ กะพุ่ง flicker ซะหน่อย รอเหลียวเหรอรอเหลียวเหรอ skin ใหม่โคตรสวย
That the blazing sun
จังหวะนี้ ลำแบบโนอีโก้เอ้ยอย่าเพิ่งติด แลกชีวิตกันไป เฮ้ยใจเย็นก่อนเดี๋ยวเจอตัดเลือดกูมันก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วเกาะเวท2ชิ้นมันก็จบแล้วครับผมเกมเนี้ยรอเลี้ยวอะอะไร จังหวะนี้ชิงเข้าไปหลอกชิงหลอกชิงแล้วไล่วีเข้าไปลำ ก็ลำเป็นโบอีโก้พุ่งข้างหลัง เอาเปล่าเอาเปล่าพุ่งมาดิ มาดิสัตว์มาดิเหี้ยมาดิมาดิ อะไรเรากูดักไว้หมดแล้วกูดักไว้หมดแล้วกูลำแบบโนอีโก้ลำแบบโนอีโก้ไอ้เหี้ยมาดิ เจอกูลำแบบโนอีโก้ไอ้สัส ลำแบบเมืองตึงเมืองตึงอะ
You have been defeated.
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรฮะ ต่อให้แล้วเอา แล้วมันพุ่งไปแล้วไง พุ่งไปแล้วไงพุ่งไปแล้วไง ลำสี่ดอกลำสี่ดอกนี่ไง
You have defeated an enemy.
เจอกูเจอกู
Radiant light.
เจอกูเจอกู
Drive away the
แล้วกูต่อให้เลยไม่กลับบ้านกูจะออกกันเวทมากันมึงเอาเฮี้ยนี่มาฟื้นฟูพลังชีวิต พวกมึงเจอกูอันติ แล้วกูดักพุ่มไง สายดักพุ่มโนอิโก้ เช็คดิไม่โดนหรอก เช็คกูดิ เช็คดิไม่โดนหรอกไอ้น้อง เพราะพี่ดักตรงนี้ไงพี่ดักตรงนี้ไง
Blazing sun.
จิ้มจั๊วจิ้มจั๊วเลยจิ้มไม่เข้าไปหนึ่งทีเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยโดนว่ะ เราผิดพลาดกันได้
Gather the bright fire.
นั่นไงกูว่าแล้วพุ่งมาดิเฮ้ย
Blazing sun.
เจนเบาเจนเบารีก่อนรีก่อนมึงตีป้อมไม่แรงหรอกไอ้น้อง มา
Want to look into my eyes? Be careful.
ขออนุญาตเปิดโหมดโซนนะ
It's like staring at the blazing sun. Spirit like flame. Blazing sun. Gather the
You have been defeated.
อะไรวะ กูสองชิ้นจบ
Bright dawn. Life like radiance. Blazing sun. Quench flame. Spirit candle. Bright dawn.
แล้วชิงเข้าไปลำไงตอนนี้ทีเผลอ
Blazing sun. Bright dawn.
ตายไปดิ
You have defeated an enemy.
Quench flame. Gather the bright fire. Drive away the night shadows. The dawn burns
จบเปล่าจบเปล่า
red.
เจ
The radiant light casts shadows on everything.
อมีอาม กูเท่านั้นแหละ ให้ตัวละกัน
The Sky Palace has everything one could desire.
อะไรเอามึงตีแล้วนะ มึงตีแล้วนะกูบอกก่อนนะ มึงตีแล้วนะเอาไปที่นี่
Spirit like flame.
อะไรอะไร
Blazing sun. Gather the bright fire. Drive away the night shadows.
โดนกูลำ นะ
You have been defeated.
อะไรมันอึดจังอะกันเวทสองชิ้นแล้วเฮ้ย กันเวทสองชิ้นเอาไม่ลงเหรอ
Dawn.
ไอ้ที่นี่มันเชิงตึงจริงๆวัวเจาะเกาะแล้วกันวัวหรอเขาเกาะใช่ไหม
Spirit candle. Want to look into my eyes? Be careful. It's like staring at the blazing sun.
มาดิมาใกล้นี้มาใกล้นี้ มา มึงเข้ามาใกล้ๆกูนี้ไอ้สัส มึงทำกูไม่โดนหรอกไอ้โง่มึงทำอะไร แล้วกูเข้าไปลำไงตรงนี้ลำแบบโนอิโก้ลำหนึ่ง
Like radiance.
ลำสองมึงตายแล้วมึงตายแล้ว
Gather the bright fire. Drive away the night shadows.
มาดิมาดิ ถ้ากูปาดออกนะโดนนะกูบอกมึงตายนะ มึงว่ามีตัวละกันกูไม่อยากจบไปเฉยนะ
Spirit candle.
กูไม่อยากจบเฉยๆแล้วกูดักปุ้มแบบโนอีโก้ไม่สนไม่แคร์ไม่ใคร มึงก็เข้ามามึงยังไง ชิงไงแล้วเอ้ากูดักไว้หมดแล้วไอ้เหี้ยดักไว้หมดแล้ว
Spirit candle.
กูรู้มึงจะทำอะไรกูรู้ แล้ว
Gather the bright fire.
กูรู้มึงจะทำอะไรกูรู้แล้ว
Drive away.
กูรู้แล้วว่ามึงจะทำอะไร กูรู้หมดแล้วว่ามึงจะทำอะไรมึงจะปิ๊งแล้วก็จะรอดักกูแบบไม่ให้อันนี้ กูจบเลยละกันไอ้เหี้ยไม่อยากยื้อเยอะว่ะ เจนเจนเนี่ยป้อมแม่งแรงว่ะให้ตัวละกันไอ้เหี้ยไหนๆก็มาถึงจะขนาดนี้ละ
The
ยังไงครับผมออกมุลามาแล้วจาน
Quench flame. Spirit candle.
จิ๊บจับจิ๊บจับชิงเข้าไปตรงนี้เอาเรียบร้อยเชี่ย
Spirit like flame.
พลาด มันออกกอดท้อมาเหรอ มึงออกมาให้กูเจ็บใช่ปะ
Listen. This is the song of the birds and dragons reverberating in the sky.
โอเค 8 วิ 8 วิเจอกัน เจอกันนะโยม ไม่โดนไม่โดนกูอะไรอะไร แล้วชิงเข้าไปลำเลยจังหวะนี้ลำแบบโนอิโก้ เอ้ย
Bright
ลำแบบโนอิโก้
Spirit candle.
ลำแบบโนอิโก้ เฮ้ย โอ้โหมันแรงจังวะ เชี่ยแรงเกินจาน มาดิต้านทันเว้ย3 ชิ้น3 ชิ้นไอชิ้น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 
Gather the
อะไรแล้วอะไรล่ะมึงเหี้ยอะไร
You have defeated an enemy.
เหี้ยตัวเกลียนไอสัตว์ยอมแพ้ไปดิสัตว์เจอกูเหี้ยเรียบร้อย จบคลิป